เอาละครับกลับมาติดตามเรื่องราวข่าวสารกันนะครับอย่างที่พี่ต้อมได้เกริ่นเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับว่ามันมีข่าวโรงงานประกอบรถยนต์ NETA ของตระกูลจึงพร จึงสงวนพรสุขนะครับเตรียมปลดพนักงานราวๆสี่ร้อยคนวันนี้อยากจะให้พี่ต้อมช่วยนำพามาให้ดูหน่อยนะครับว่าตระกูลนี้เป็นใครมาจากไหนและถ้าปลดสี่ร้อยคนจริงสี่ร้อยคนนี้เขาจะใช้ชีวิตอย่างไรหลังจากนี้ครับพี่ต้อมครับ
นั่นน่ะสินะมันก็มันก็เป็นประเด็นจริงๆนะแต่ภายใต้สถานการณ์เศรษฐกิจที่ยังเป็นอยู่เมื่อเช้านี้ก็คุยกับนักเศรษฐศาสตร์ท่านหนึ่งแล้วถามบอกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วตอนนี้สถานการณ์ยังไงบ้างอาจารย์ นะนักเศรษฐศาสตร์ท่านนั้นก็บอกเหนื่อยคุณณรงค์น่าจะเหนื่อยนะปีหน้าก็น่าจะเหนื่อยถ้านะทุกสิ่งอย่างในประเทศไทยยังเป็นอยู่อย่างนี้นะ ผมก็ถามว่าอาจารย์อาจารย์พูดตรงๆสิอะไรยังไงแบบไหนบอกว่าตรงๆก็คือนโยบายของรัฐบาลนั่นแหละแต่คำว่าตกลงแล้วเนี่ยนะครับในเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเขาจะยังไงกันแต่เพราะถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ยนะครับมันก็จะมีประเด็นแบบนี้อยู่เรื่อยไปนะก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มของอุตสาหกรรมยานยนต์นะที่เคยรายงานไปแล้วว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับบรรดาค่าย อี วี ของจีนที่ยกทัพนะเข้ามาตั้งฐานการผลิตในประเทศไทยเนี่ยมาตั้งค่ายตั้งป้อมในประเทศไทยเนี่ยนะครับแล้วก็บอกว่าจะต้องผลิตให้ได้ตามสัญญิงสัญญาที่ให้ไว้กับรัฐบาลไทยเนี่ยสุดท้ายแล้วทำไม่ได้ต้องเลื่อนออกไปหมดนะมันเกิดอะไรกันขึ้นนะครับอ่ะทีนี้นอกเหนือจากเรื่องของนะครับทัพ อี วี จีนที่เข้ามาในประเทศไทยแล้วเนี่ยนะครับอันนี้ถ้าเจาะลงไปอีกก็คือเรื่องราวของ NETA NETA จำได้ใช่ไหมนะครับเมื่อสักประมาณสองสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีผลการทดสอบการชน NETA ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับจาก Asia เอ็น แคป นะครับอันนี้ก็ปรากฏว่าวันนี้ก็มีข่าวที่เกี่ยวข้องกับ NETA อีกนะครับแม้ว่าจะไม่โดยตรงนะแต่ก็เกี่ยวข้องข่าวที่ว่าก็คือว่ามีข่าวว่าโรงงานประกอบรถยนต์ที่มีชื่อว่าบางชันเจเนอรัลแอสเซมบลีนะครับที่ตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมบางชันกรุงเทพมหานครนะครับที่รับจ้างประกอบรถยนต์ไฟฟ้าหรือ บี อี วี ยี่ห้อ NETA เนี่ยนะครับเตรียมปลดพนักงานจำนวนสี่ร้อยคน นะแล้วก็เลยมีการนำข่าวที่ว่าในข่าวนะครับข่าวที่พูดกันนี้ไปเปรียบเทียบกับยอดขาย บี อี วี นะของบริษัท NETA Auto Thailand จำกัดในประเทศไทยนะครับที่ว่ากันว่าเอาเอาเอาเพจมาดูกันครับเอาเพจมาดูก่อนเลยนะครับที่ว่ากันว่ามีปริมาณลดลงนะอันนี้ก็คือยอดขาย NETA นะและบริษัทแม่ในเมืองจีนเนี่ยก็กำลังจะปรับโครงสร้างทางธุรกิจอันนี้มาจากยอดขายในจีนเนี่ยนะครับมันไม่เป็นไปตามเป้าหมายนะ แล้วก็ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับบนหน้าจอณเวลานี้เนี่ยนะครับประเทศไทยก็มีประเด็นนะเพราะยอดขายรถยนต์รวมในประเทศไทยเนี่ยมันก็ใช่ย่อยคุณผู้ชมเห็นไหมครับภาพที่อยู่บนหน้าจอในขณะนี้เนี่ยคือยอดขายรถยนต์ที่มีการรายงานออกมาล่าสุดในบ้านเราก็คือเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะซึ่งเป็นตัวเลขที่ออกมาจากกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเห็นไหมครับอันนี้คือภาพรวมๆนะบรรทัดแรกก็คือรถยนต์ในกลุ่ม ไอ ซี อี นะครับ ไอซ์ เนี่ยหรือว่านะครับรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปภายในนะครับเห็นไหมครับสิบเอ็ดเดือนแรกเนี่ยก็คือมกราถึงพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยครับมันลดลงไปเกือบๆ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะส่วนถ้าเฉพาะเดือนพฤศจิกายนเดือนเดียวเนี่ยนะครับปรากฏว่า ไอซ์ เนี่ยนะครับลดลงไปถึง สามสิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ก็คือรถที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์สันดาปภายในนะครับเกิด สิบเอ็ด เดือนแรกเนี่ยอย่างที่บอกลดไปถึงนะครับเกือบเกือบ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ บี อี วี บรรทัดถัดมานะครับที่ผมนะครับใช้ตัวแดงไว้เนี่ยนะครับ บี อี วี หรือว่ารถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแม้ว่า สิบเอ็ด เดือนเนี่ยนะครับ สิบเอ็ด เดือนแรกของปีนี้มกราถึงพฤศจิกายนเนี่ยจะลดลงเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแต่ถ้าดูเฉพาะพฤศจิกายนเดือนเดียวเห็นไหมครับพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพียงเดือนเดียวเนี่ยยอดขาย บี อี วี เนี่ยติดลบถึง สามสิบหกจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะติดลบถึง สามสิบหกจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ และ NETA อยู่ในกลุ่มนี้ครับอยู่ในกลุ่ม บี อี วี นี้นะเอาวางไว้ก่อนนะครับส่วนกลุ่มรถยนต์ไฮบริดหรือว่า เอช อี วี ที่ก่อนหน้านี้โอ้โหนะครับบอกว่าได้รับความนิยมกันหนักหนาสุดท้ายไม่จริงครับไฮบริดไม่ได้รับความนิยมจากคนไทยจริงๆนะเพราะว่าถ้าได้รับความนิยมเนี่ยยอดขายของไฮบริดหรือว่า เอช อี วี ในบ้านเราเนี่ยคงไม่ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับยอดขายนะครับ เอช อี วี เนี่ยครับเห็นไหมครับก็มีการปรับตัวลดลงนะครับในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับปรับลงถึง ยี่สิบหกจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะลดลงเนี่ยครับติดลบเนี่ยถึง ยี่สิบหกจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างไรก็ตามนะครับทีนี้นอกเหนือจาก เอช อี วี แล้วแล้ว พี เอช อี วี ล่ะก็คือ Plug-in Hybrid เนี่ยนะครับปรากฏยอดขายในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเพิ่มขึ้นถึงเกือบ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเพิ่มขึ้นถึง สามร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับรถยนต์ที่คนไทยให้ความนิยมเนี่ยนะครับก็คือ พี เอช อี วี หรือว่า Plug-in Hybrid นะครับดูได้จากยอดขายทีนี้เมื่อเราเห็นภาพรวมของยอดขายรถยนต์ในเดือนพฤศจิกายนและ สิบเอ็ด เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันแล้วเนี่ยเราก็กลับมาที่ NETA ครับกลับมาที่ NETA นะครับเอาเว็บไซต์ NETA ขึ้นมาดูเลยก็แล้วกันนะครับ NETA ที่มีข่าวว่ายอดขาย สิบเอ็ด เดือนแรกของปีนี้ในประเทศไทยเนี่ยก็คือมกราคมถึงพฤศจิกายนเนี่ยนะครับลดลงถึงนะครับ สี่สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ก็คือเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะจากการขาย บี อี วี สาม รุ่นก็คือ NETA V NETA วี ทู และ NETA X นะครับโดยทั้งสามรุ่นนี้มียอดขายรวมกัน หกพันห้าร้อยสามสิบสี่ คัน สิบเอ็ด เดือนขายได้ไม่ถึง เจ็ดพัน คัน นะครับขายได้เพียงแค่ หกพันห้าร้อยสามสิบสี่ คันผมก็เอาไปหารนะครับเอา หกห้าสามสี่ เนี่ยหารด้วย สิบเอ็ด ปรากฏว่ายอดออกมาได้เดือนละ ห้าร้อย กว่าคันนะครับถามว่า ห้าร้อย กว่าคันจากเป้าหมายของ NETA ที่บอกว่า NETA เนี่ยจะขยายโชว์รูมในประเทศไทยให้เป็น แปดสิบ แห่งเอาเพจมาดูครับนะครับขยายโชว์รูมให้เป็น แปดสิบ แห่งในประเทศนะครับเห็นไหมครับเห็นภาพไหมครับนี่คือ press release ของ NETA ประเทศไทยที่ออกมานะครับโพสต์ขึ้นบนเว็บไซต์ของเขาเนี่ยเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะอันนี้มันก็มีประเด็นนะถามบอกว่าโอ้โหถ้ายอดขายเดือนละห้าร้อยกว่าคันเนี่ยนะเพิ่ม โชว์รูมขึ้นมาเป็นแปดสิบแห่งเนี่ยนะมันจะยังไงแบบไหนนะครับแล้วก็ขายแค่ห้าร้อยกว่าคันเนี่ยนะครับต่อเดือนเฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยนะครับมันจะอยู่ได้ไหมมันจะเป็นไปได้จริงหรือเปล่านะครับค่าจ้างค่าน้ำค่าไฟนะครับค่าพนักงานอะไรต่อมีอะไรพวกนี้นะครับอันนี้มันก็มีประเด็นอ่ะวางไว้ NETA วางไว้นะครับกระทั่งล่าสุดเนี่ยนะครับอย่างที่บอกอย่างที่พี่ถาบอกก็มีข่าวออกมาว่าโรงงานที่รับจ้างประกอบ บี อี วี ของ NETA ในประเทศไทยก็คือบางชันเจเนอรัลแอสเซมบลีครับเตรียมปลดพนักงานสี่ร้อยคนแน่นอนนะครับว่าในสี่ร้อยคนเนี่ย NETA เขาออกมาปฏิเสธแล้วไม่เกี่ยวข้องกับคนของเขานะครับแต่ยังไงก็ตามก็ขอพูดถึงบางชันเจเนอรัลแอสเซมบลีหน่อยหนึ่งก็แล้วกันในฐานะที่มีข่าวว่าจะต้องปลดพนักงานในส่วนของสายการประกอบ บี อี วี NETA ถึงสี่ร้อยคนนะซึ่งถ้าปลดจริงแล้วกลุ่มพนักงานที่ถูกปลดทั้งหมดเนี่ยเป็นพนักงานที่อยู่ในส่วนนะครับของสายประกอบ NETA ทั้งหมดเนี่ยก็คงต้องถามแล้วบางชันเจเนอรัลแอสเซมบลีเนี่ยจะใช้พนักงานส่วนไหนมาประกอบ NETA ครับหรือจะไม่ประกอบแล้วหรือจะยังไงแบบไหนนะครับถ้าถามว่าบางชัน General Assembly เนี่ยเป็นของใครเป็นของกลุ่มตระกูลไหนนี่แหละครับเอาเพจมาดูครับนี่แหละครับตระกูลจึงสงวนพรสุขนำโดยคุณบันเทิงจึงสงวนพรสุขนะครับชื่อเล่นๆนักข่าวนะครับเขาเขาเรียกคุณบันเทิงว่าเสี่ยเท้งนะครับเสี่ยเท้งเนี่ยเป็นนะครับ dealer คู่บารมีของ อีซูซุตั้งแต่ อีซูซุเนี่ยเริ่มเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยนะครับเสี่ยเท้งเนี่ยนะครับก็ไป ทำการตลาดอยู่แถวๆอีสานนะครับโดยมีฐานอยู่ที่จังหวัดอุดรกระทั่งสุดท้ายแล้วเนี่ยครับเข้ากรุงเทพแล้วก็มาก่อตั้งนะครับบริษัทพระนครยนตการหรือว่า พี เอ็น เอ Group ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีตึกตระหง่านอยู่ริมถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งขาเข้าลาดพร้าวนะครับ พี เอ็น เอ หรือพระนครยนตการเนี่ยขายรถมาแล้วหลายยี่ห้อขายจนเจ้าของแบรนด์เนี่ยปิดกิจการหอบกระเป๋ากลับบ้านไปแล้วก็หลายรายเช่น Opel จากเยอรมนี Holden จากออสเตรเลียนะครับ Holden เนี่ยเป็นรถยนต์ของค่าย จี เอ็ม ซึ่งเป็นหนึ่งใน Big Three อเมริกันนะครับแต่ทั้งสองยี่ห้อเนี่ยก็มีอันต้องเลิกกิจการในประเทศไทยไปนะรวมถึงเชฟโรเลตที่ พี เอ็น เอ เนี่ยเข้าไปเป็นหนึ่งใน dealer นะครับแล้วพยายามจะช่วยปลุกปั้นแต่สุดท้ายเชฟโรเลตของ จี เอ็ม เนี่ยก็มีอันต้องลาจากประเทศไทยไปตรงนี้ยังไม่รวมฮุนไดจากค่ายเกาหลีที่ พี เอ็น เอ หรือพระนครยนตการของคุณบันเทิงเนี่ยนะครับเป็น mega dealer และพยายามปั้นปั้นจนฮุนไดขายดิบขายดีกระทั่งคุณบันเทิงเนี่ยตัดสินใจนำ ซี เค ดี ฮุนไดสามรุ่นเนี่ยเข้ามาประกอบที่โรงงานบางชัน General Assembly นี่แหละครับก็คือ Excel Accent แล้วก็ Elantra ประมาณว่ารุ่นไหนขายดี พี เอ็น เอ หรือพระนครยนตการจะเก็บไว้ขายเองโดยให้ผลว่าต้องดูแลลูกค้าแบบเข้าถึงจริงๆส่วนรุ่นไหนที่ยอดขายสู้ สองสาม รุ่นของ พี เอ็น เอ ไม่ได้ก็เป็นหน้าที่ของ dealer ในเครือข่ายไปแต่สุดท้ายฮุนไดก็ไม่รอดครับเก็บข้าวเก็บของกลับไปกินกิมจิที่บ้านเกิดแล้วเพิ่งจะกลับมานะครับ กลับมากอบกู้ชื่อเสียงมาทำตลาดใหม่โดยเน้นรถตู้ราคาประหยัดเป็นหลักในประเทศไทยเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เองนะครับนอกจากฮุนไดแล้วเนี่ยบางชัน General Assembly เนี่ยก็ยังเคยประกอบรถยนต์ให้กับ Honda ในช่วงที่ประเทศไทยเนี่ยยังไม่อนุญาตให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามาตั้งโรงงานประกอบรถยนต์ได้เองนะครับรวมทั้งประกอบรถกระบะทาทาหรือตาต้าเนี่ยของอินเดียโฟตอนของจีนก็เคยเคยผ่านสายการประกอบของบางชัน General Assembly ของคุณบุญเทิงมาแล้วทั้งหมดเนี่ยยังไม่รวมการประกอบ พี พี วี หรือนะครับปิกกุ๊บนะปิกอัพดัดแปลงในยุคแรกของโตโยต้าซึ่งก็คือโตโยต้าสปอร์ตไรเดอร์นะครับซึ่งเป็นต้นตระกูลของกระบะดัดแปลงโตโยต้าฟอร์จูเนอร์กับการเป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์อีกมากมายหลายยี่ห้อแต่โปรตอนของมาเลเซียก็ขายมาแล้วเฟียตและอัลฟาโรมิโอของอิตาลีก็ขายมาแล้วฟอร์ดก็ขายมาแล้วฮอนด้าทุกวันนี้ก็ยังเป็น dealer อยู่เรียกได้ว่าบางชัน General Assembly ของตระกูลจึงสงวนพรสุขรวมทั้งโชว์รูมของ พี เอ็น เอ หรือพระนครยนตการเนี่ยครับผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านวิกฤตน้ำมันนะครับหรือ oil shock ผ่านเศรษฐกิจทั้งของโลกและของไทยมานับครั้งไม่ถ้วนนะครับวิกฤตเศรษฐกิจโลกและของไทยนับครั้งไม่ถ้วนแต่ พี เอ็น เอ หรือพระนครยนตการยังฝ่ามาได้ดังนั้นกับแค่ข่าวปลดพนักงานในโรงงานประกอบรถยนต์บางชัน General Assembly ในครั้งนี้เนี่ย พี เอ็น เอ หรือพระนครยนตการก็น่าจะผ่านไปได้แบบสบายๆแต่แต่พนักงานที่กำลังจะถูกปลด สี่ร้อย คนเนี่ยจะทำยังไงกันดีครับจะผ่านวิกฤตการตกงานครั้งนี้ไปได้ยังไง จะหางานใหม่ได้ไหมใครจะรับคนตกงานที่มีอายุ สี่ห้าสิบ ปีเข้าไปทำงานตรงนี้ตระกูลจึงสงวนพรสุขจะมีทางออกที่ดีกว่าการจ่ายชดเชยตามกฎหมายแรงงานให้กับพนักงานเหล่านี้หรือไม่และในส่วนของรถยนต์ไฟฟ้า NETA เองจะวางแผนวางแผนทำตลาดในประเทศไทยต่อไปยังไงเป้าหมาย dealer แปดสิบ แห่งตรงนี้เนี่ยจะแบบไหนกันดีครับพี่จ๋าครับ
ก็คงจะต้องรอตามกันต่อนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาจะปลดจริงอย่างที่มีข่าวกันออกมาไหมแล้วก็จะมีการช่วยเหลือลูกจ้างอย่างไรกันต่อครับ
อืม
ค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ
ครับ
เรื่องของ ซี พี Extra นะคะ หลังจากเมื่อวันซืนเนี่ยได้มีการประชุมพูดคุยกับตัวแทนสมาคมบลจนะคะ แล้วก็ปรากฏว่าล่าสุดเห็นว่าหุ้นของ ซี พี Extra เนี่ยดีดตัวขึ้นมา ทีนี้รายละเอียดคือการประชุมเมื่อวันก่อนเนี่ยใครได้ประโยชน์ขอรายละเอียดเพิ่มเติมหน่อยค่ะพี่ต้อมคะ
นั่นเลยครับหลังจากเป็นข่าวใหญ่โตในกรณีที่บมจ ซี พี Extra นะครับชื่อย่อๆ ซี พี Extra เนี่ยนะครับแจ้งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือตลทไปบอกว่าบริษัทเนี่ยจะนำเงิน เจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทนะครับผ่านการร่วมลงทุนในบริษัทย่อยเพื่อเข้าลงทุนในโครงการ Habitat ไปก่อนหน้านี้ก็ได้มีการตั้งข้อสังเกตกันว่าเอ๊ะจริงๆแล้วแม้ว่า ซี พี Extra เนี่ยจะสามารถทำได้โดยไม่ขัดต่อข้อกฎหมายที่กำหนดไว้นะแต่ว่าในประเด็นของ Corporate Governance นะครับ มันก็คือเรื่องของบรรษัทภิบาลหรือการกำกับดูแลกิจการที่ดีเนี่ยมันจะเป็นประเด็นไหมนะครับจากนั้นเนี่ยคุณชวินดาหามรัตนกูลเนี่ยในฐานะนายกสมาคมบลจ ก็ออกมาทำท่าขึงขังหลังจากที่มีข่าวมานะครับในเกือบจะทันทีโอ้ยเรื่องแบบนี้ต้องมีการคุยกันนะคะต้องเชิญ ซี พี Axtra เข้ามาให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะเพรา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 ะและเพราะต้นทุนก็โอ้เอาแล้ว ซี พี Axtra โดนสมาคมบลจ.แล้วงานนี้โดนแน่แน่ทีนี้มันไม่แค่นี้สิครับเพราะธรรมชาติของตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่เหมือนกันหมดก็คือที่มีข่าวแบบนี้ออกมาเนี่ยข่าวที่ว่าบรรดาบจ.หรือหุ้นที่มีชื่อเสียงมีพื้นฐานดีมีผู้ถือหุ้นเป็นกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่ของประเทศนะครับแต่กลุ่ม ซี พี เนี่ยถูกตั้งข้อสงสัยหรือถูกองค์กรระดับสมาคมบลจ.เนี่ยเชิญเข้าไปให้ข้อมูลเนี่ยไอ้ความคิดและการวิเคราะห์อนาคตของหุ้นตัวนี้เนี่ยมันก็เตลิดเปิดเปิงแบบทะลุสุริยะจักรวาลไปแล้วแน่นอนนะครับว่าหุ้นของ ซี พี Axtra เนี่ยนะครับหล่นวูบลงไปพอสมควรเลยทีเดียวถนนทุกสายเนี่ยจึงมุ่งเข้าไปสู่สมาคมบลจ.มุ่งสู่ห้องประชุมหรือสถานที่ที่สมาคมบลจ.เชิญ ซี พี Axtra ไปให้ข้อมูลและเงี่ยหูฟังผลการหารือว่าเอ้ยจะออกมาในทิศทางเงียบครับไม่มีเลยเลยคือ ซี พี Axtra เนี่ยนะครับส่งตัวแทนเข้าไปพูดคุยกับสมาคมบลจ.เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมก็ไม่มีข่าวออกมานะครับก็เงียบๆจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะมีออกมาเมื่อวานค่ำๆและเมื่อเช้าเพิ่งรายงานกันเนี่ยนะครับบอกว่าการให้ข้อมูลนะครับตัวแทนสมาคมบลจ.วันนั้นเนี่ยบอกว่าการให้ข้อมูลของ ซี พี Axtra ต่อที่ประชุมร่วมกับตัวแทนสมาคมบลจ.เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเรียบร้อยก็คือที่ประชุมเนี่ยมีมติเอกฉันท์ให้กองทุนรวมไทย อี เอส จี และกองทุนรวมไทย ซี จี เนี่ยจัดหุ้น ซี พี Axtra เนี่ยเป็นหุ้น Watch List ก็คือเป็นหุ้นที่ต้องจับตามองเป็นพิเศษแล้วก็ต้องพิจารณาการลงทุนด้วยความรอบคอบและระมัดระวังนะครับแล้วก็จะมีการติดตามข้อมูลที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะประเด็นที่นะครับกลต.หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์กำหนดให้ ซี พี Axtra เนี่ยไปชี้แจงนะครับจนกว่าจะมีผลการพิจารณาหรือความเห็นใดๆจากสำนักงานกลต.นะครับโดยสมาคมบลจ.บอกว่าเนื่องจาก ซี พี Axtra อธิบายได้ชัดเจนและทำหลักเกณฑ์ส่งกลต.ไปแล้วสรุปก็คือสมาชิกบลจ.ได้มีการสอบถามเรื่องมูลค่าทรัพย์สินที่ลงทุนซึ่ง ซี พี Axtra ก็อธิบายชัดเจนแล้วก็นะครับมีเรื่องนะครับมีการชี้แจงเรื่องการวางแนวทางที่ชัดเจนในประเด็นการทำธุรกิจในอนาคตและถือว่ายังไม่ผิดหลักเกณฑ์กลต.ตรงนี้แปลไทยเป็นไทยคือสมาคมบลจ.รับรู้ว่า ซี พี Axtra เนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดหลักเกณฑ์กลต.แต่สมาคมบลจ.ยังไงยังไงก็จะรอผลการพิจารณาเรื่องนี้จากกลต.อีกครั้งนึงแต่แต่ครับสมาคมบลจ.ก็ยังไม่วายทิ้งท้ายไว้อีกว่าสมาคมเนี่ยจะทำสื่อนัดหมายเพียงกลต.และตลาดทรัพย์นะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่หารือในประเด็นนี้โดยเร็วที่สุดและหากได้ข้อสรุปจากการวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆจากกลต.แล้วเนี่ยก็จะมีการนัดสมาชิกบลจ.เข้าไปหารืออีกครั้งในปีหน้าก็จะทิ้งท้ายไว้ทำไมไหนๆคุณก็โยนเรื่องกลต.แล้วคุณจะทิ้งท้ายไว้นักลงทุนที่ถือหุ้น ซี พี Axtra ใจตุ้มๆต่อมๆอีกทำไม ตรงนี้ไม่มีใครเดาได้ว่าทำไมเอาเป็นว่าณเวลานี้นะครับความเคลื่อนไหวด้านกิจกรรมการลงทุนการทำธุรกิจของ ซี พี Axtra เนี่ยสมาคมบลจ.นะครับไม่ติดใจหรือเปล่าครับไม่ติดใจหรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามที่ผมแอบถามคุณชวินดากลางอากาศนี่แหละแอบถามกลางอากาศในฐานะนายกสมาคมบลจ.นะครับ ทีนี้มาดูราคาหุ้นไปตลาดหุ้นภาคเช้าของวันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยราคาหุ้น ซี พี Axtra และ ซี พี ออ เนี่ยฟื้นกลับขึ้นมาแล้วครับและเป็นการฟื้นตัวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมานะครับฟื้นตัวตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันที่ ซี พี Axtra เนี่ยเข้าชี้แจงข้อมูลต่อสมาคมบลจ.ตรงนี้ก็ต้องถามนะครับว่าตัวแทนของสมาคมบลจ.ที่ร่วมเข้าฟังคำชี้แจงจาก ซี พี Axtra นั้นเนี่ยนะครับบลจ.ของพวกคุณเนี่ยมีการลงทุนในตลาดหุ้นหรือเปล่านะลงทุนในตลาดหุ้นไหมครับบลจ.ครับและพวกคุณบริหารจัดการข้อมูลที่ได้จากห้องประชุมกันยังไงในเมื่อบลจ.อื่นเนี่ยที่เขาไม่ได้ส่งตัวแทนเข้าร่วมรับฟังการชี้แจงของ ซี พี Axtra ในวันนั้นเนี่ยเขาจะคิดยังไงกันนะเขาจะคิดยังไงเพราะเขาไม่รู้ข้อมูลในห้องประชุมคืออะไรสำคัญที่สุดนักทุนรายย่อยเนี่ยที่ได้รับข้อสรุปจากสมาคมบลจ.นะครับในประเด็นนี้จะได้รับอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ตรงนี้เป็นเรื่องของ governance ไหมครับ เป็น good governance ไหมครับนะครับหรือเปล่าใครมีความรู้ช่วยให้เขาตอบคำถามทีครับน้องหมิวครับ
<laughs> ค่ะ
เอาละเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวเศรษฐกิจต่างประเทศกันบ้างครับ
กลับมาติดตามข่าวสารทางเศรษฐกิจกันนะคะ บ้านเรากำลังถกเถียงกันเรื่องของประเด็นค่าไฟเรื่องของพลังงานที่เวียดนามเอง เขามีการประกาศแผนการผลิตนำเข้าไฟฟ้าแล้วใช่ไหมคะพี่ต้อมคะ
ใช่เพราะจริงๆแล้วเวียดนามเนี่ยก็มีปัญหาเยอะนะน้องมวยคือไฟฟ้าเขาเนี่ยติดติดดับดับทั้งปีนะติดติดดับดับจนแบบโอ้โหนะก็คือบรรดานักทุนต่างชาติเนี่ยประวัติพรั่นพรึงกันเฮ้ยทำงานอยู่เนี่ยนะครับเครื่องจักรมันจะหยุดเมื่อไหร่เนี่ยไฟฟ้ามันจะดับตอนไหนนะครับล่าสุดก็เลยเว็บไซต์เวียดนามนิวส์นะครับ
อืมค่ะ
วี เอ็น เอ ของเวียดนามเนี่ยรายงานโดยอ้างอิงข้อมูลจากกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้านะครับในวันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บอกรัฐบาลเวียดนามเนี่ยได้มีตั้งได้มีการตั้งเป้าการผลิตและนำเข้าไฟฟ้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปเรียบร้อยแล้ว โดยตั้งเป้าที่นะครับ สามแสนสี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับกิโลวัตต์ชั่วโมงนะหรือคิดเป็นเพิ่มขึ้น สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา ขณะที่กำลังการผลิตรวมนะครับไฟฟ้าของเวียดนามในประเทศเนี่ยครับไม่รวมพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคานะก็คาดว่าน่าจะแตะที่ระดับประมาณสัก แปดหมื่นสองพันเก้าสิบเจ็ด เมกะวัตต์นะคิดเป็นเพิ่มขึ้น หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าเวียดนามบอกว่าการจ่ายกระแสไฟฟ้าเวียดนามในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยไม่ว่าจะยังไงเนี่ยก็ยังสามารถตอบสนองความต้องการด้านการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมรวมถึงความต้องการในชีวิตประจำวันของประชาชนเวียดนามได้นะครับเป็นส่วนใหญ่ส่วนโครงข่ายไฟฟ้าแห่งชาติของเวียดนามเนี่ยก็คาดว่าน่าจะสามารถผลิตไฟฟ้าได้ประมาณสัก สามแสน กับอีก เก้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมงภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คืออีกไม่กี่วันเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็เป็นตัวเลขที่สูงกว่าเป้าหมายเดิมถึง สองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารของเวียดนามก็ยอมรับนะว่าจริงๆแล้วไอ้การที่เปลี่ยนผ่านจากเชื้อเพลิงฟอสซิลไปสู่พลังงานหมุนเวียนแล้วก็พลังงานใหม่ๆนะครับพลังงานทางเลือกเนี่ยมันก็เป็นองค์ประกอบสำคัญของความมุ่งมั่นเวียดนามในการลดการปล่อยมลพิษภายใต้ข้อตกลงคอปนะครับยี่สิบหกเนี่ยมันก็จะยังดำเนินต่อไปนะแม้มันจะตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมหรือเป็นไปอย่างล่าช้าก็ตามนะอันนี้หนึ่งอันที่สองก็คือตลาดขายส่งไฟฟ้าภายใต้การแข่งขันเนี่ยนะครับในประเทศเนี่ยก็ยังดำเนินการได้ในระดับพื้นฐานเท่านั้นเนื่องจากมันมีข้อจำกัดของโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศภายใต้ความต้องการของไฟฟ้านะครับความต้องการไฟฟ้าเนี่ยที่ยังคงเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วดังนั้นจากความท้าทายเหล่านี้เนี่ยครับกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเวียดนามเนี่ยจึงได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการประสานงานโดย บอกว่าจะพยายามประสานความร่วมมือจากกลุ่มผู้มีส่วนได้เสียทั้งหมดก็คือบรรดา stakeholder นี่แหละแต่ก็เพื่อจะเร่งการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานของเวียดนามนะรวมไปถึงวิธีการปรับปรุงการดำเนินงานในตลาดไฟฟ้าเพื่อให้สามารถรองรับเสถียรภาพและประสิทธิภาพของระบบจ่ายไฟฟ้าแห่งชาติเวียดนามได้ต่อไปครับน้องมวยครับ
นะก็เป็นการแก้ปัญหาเนาะของทางเวียดนามแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของพลังงานสะอาดด้วยนะคะขอบคุณพี่ต้อมด้วยนะคะสำหรับข่าวสารทางเศรษฐกิจในวันนี้ค่ะ
อืม ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
และทั้งหมดนี้คือท็อปข่าวเที่ยงนะคะเราทั้งสามคนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ